ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับคนโสดราศีเมถุนเนาะ คลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีคนสองก็สามารถดูได้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนเอานะคะ Energy นะคะ เอาตามความเป็นจริงของคุณตามสถานะของคุณเนาะ การอ่าน Energy นะคะ เป็นการอ่านโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่ไม่ใช่ของคุณก็ตัดออกไปนะคะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณก็ขอให้โยนทิ้งมันไปซะนะคะ เพราะว่าทุกคนเข้ามาดูนะคะ มีกรรมต่างกันนะคะ แล้วก็มีวิธีการในการดูแลความรักต่างกัน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ เป็นเฉพาะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหานี้เท่านั้นเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ คลิปนี้เป็นของคนโสดนะคะ คนโสดนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เช็คสถานะคนโสดชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะ ความรักนะ Three of Swords นะคะ Reverse ค่ะ Eight of Pentacles Reverse ค่ะ The Star โอเคนะคะ สถานการณ์คนโสดในตอนนี้เนาะ รู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยเจ็บปวดกับความหวังที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะ เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกรัก แต่เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะ แล้วเขาก็แบบ ไม่ได้อยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ แล้วเขาแบบ คุณคิดยังไงอะ มันไม่ได้อยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ ไม่ได้คิดในแบบที่คุณคิดกับเขาอะคุณรู้สึกว่าคุณไม่เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้แล้ว ความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ความสัมพันธ์ที่คุณหวังว่าแบบ มันจะทำงานด้วยกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนบางคนนะคะ คนโสดเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ความสัมพันธ์ที่แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ของความรักข้างเดียวอะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะเยียวยาจิตใจได้แล้วในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดแบบที่ไม่เคยมีใครมาก่อนนะ คุณรู้สึกว่าแบบ คุณคาดหวังอะ คุณคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ที่แบบเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวด เข้ามาแล้วจะไม่ทำให้คุณ ให้คุณปวดหัวกับเรื่องของรักสามเศร้า เราสามคน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ คนรอบตัวคุณเคยเจอมา หรือคุณเคยเรียนรู้มากับความรัก ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยได้สัมผัสกับตัวเองเลยก็ตามนะ แต่คนรอบตัวคุณอะ สัมผัสมานะคะ คุณก็คาดหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ Justice นะคะ แล้วก็ The World Reverse The High Priestess สำหรับคนโสดบางคนนะคะ ที่แอบชอบเขาอยู่นะ คุณก็เก็บความลับนี้ไว้อะแต่คุณก็ตัดสินใจนะคะ ที่ จะไม่พูดมันออกไป ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณตัดสินใจแล้วในตอนเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่คุณคิดว่าแบบ ความลับนี้ควรจะเก็บไว้ดีหรือเปล่า หรือว่าควรจะเปิดเผยออกไปดีนะคะ เป็นการตัดสินใจที่คุณจะเก็บไว้เป็นความลับอะ แล้วเหมือนกับว่าไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World กับหัวคนคนนี้เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณไม่มากนะ มีความเหมือนกับคุณมากๆอะเป็นคนที่แบบ คล้ายกับคุณมากๆ คือคนที่คุณซ่อนอยู่ในใจ คนคนนี้อยู่ในใจคุณมานานแล้วนะคะ แต่คุณยังไม่เคยได้โอกาส ไม่เคยได้เวลาที่จะได้บอกเขาอะ เนาะ แอบชอบใครสักคนหนึ่งมานานแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ยังไม่ได้บอกเขาเลยเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ งั้นเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ดีกว่าค่ะว่าไพ่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีเมถุนคนโสด ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไร Four of Swords นะคะ Nine of Wands Six of Cups ก็ให้คิดดีๆนะคะ ให้คิดดีๆนะ ให้คิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจ ผูกพันกับความสัมพันธ์ที่คบกันมานาน หรือว่า ความสัมพันธ์ที่แบบที่ดีที่คุณอาจจะคบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะคบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า หรืออายุน้อยกว่า คุณอาจจะแอบชอบคนแบบอายุมากกว่า หรืออายุน้อยกว่านะ สำหรับบางคน แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบมีอายุที่ต่างกันนะคะ ผู้หญิงอาจจะแก่กว่าเนาะ โอเค ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คิดดูให้ดีว่าคุณจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่ามันเป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าคุณไม่รู้ว่าความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แต่ไพ่6ถ้วยมันขึ้นมานะ ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีอะไรที่จะเสียหาย เพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อนะคะ ก็ไปได้นะ ก็ มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันน่ะแต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะคุณควรจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงและถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รู้สึกดีกับเขาจริงๆหรือว่าไม่ได้รักเขาจริงๆอ่ะก็ขอให้ยื่นในมิตรภาพที่ดีนะคะไปเรื่อยๆนะอย่าไปทำให้เขาเสียใจนะคะอันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะมีอีกนะคะ Judgment กับ Five of Wands นะคะ อย่าลังเลใจนะอย่าลังเลใจที่จะพูดคุยนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะคุณอาจจะยังไม่รู้แต่คุณได้ยินเขามาแบบนั้นแบบนี้นะคะ ความเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันอยู่ที่ว่า คุณและเขาได้คุยกันแล้วก็แบบ ตัดสินใจกันยังไงมากกว่าเพราะว่าต่างคนก็ต่างความรู้สึกต่างความคิดแล้วทุกๆการกระทำของเขานะคะทุกการกระทำของทุกๆคนมีความหมายแล้วก็มีความรู้สึกทุกอย่างซ่อนไว้อยู่เพราะฉะนั้นความรู้สึกตรงนั้นมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการกระทำแบบเดียวกัน บางครั้งบางทีอะค่ะเราอะ อาจจะแบบไม่ได้กินน้ำเพราะเราหิวน้ำบางทีเราแค่รู้สึกว่าเราอยากกินเฉยๆคำว่าหิวกับคำว่าอยากมันต่างกันเนาะหิวคือจำเป็นต้องกินแต่คำว่าอยากคือมันไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะ คนเราอ่ะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกด้านลองเปิดใจคุยกันดีๆนะคะตัดสินใจแล้วก็พูดคุยกันดีๆอย่าใช้อารมณ์นะคะในการพูดคุยกันเนาะ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่กรณีหลายคนนะคะก็เป็นคนแรกที่คุณนึกถึง ฟังแล้วคุณนึกถึงเขาคนแรกเลย คนนั้นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงคะคู่กรณีของคุณรู้สึกกับคุณยังไง Six of Wands Reverse Devil นะคะแล้วก็ Three of Cups เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหานะแล้วก็อยู่ด้วยแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุขมีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วก็เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยที่จะใส่ใจแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยใส่ใจครอบครัวไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างไม่ค่อยใส่ใจอะไรแบบ นั้นน่ะเนาะไม่ค่อยใส่ใจคนรอบตัวไม่ค่อยใส่ใจคนรอบข้างนะคะแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบ เขาอยู่ด้วย แค่เห็นน่ะ เขาก็รู้สึกดีแล้วอะมันเหมือนแบบต่อให้ไม่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ Six of Wands Reverse นะคะคุณกับเขานะความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะไม่เคยได้ใกล้ชิดกันไม่เคยได้อยู่ใกล้กันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจริงๆแล้วคุณเป็นยังไงกันแน่แต่เท่าที่เขามองเท่าที่เขารู้สึกอะเขารู้สึกว่าคุณอะค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ เนาะอันนี้นะคะเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เนาะเป็นความรู้สึกที่ ความผูกพันกันมานานนะแต่ไม่เคยได้อยู่ใกล้กัน ไม่เคยได้รู้จักกันจริงๆอะเนาะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาดีกว่าค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานรู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันจริงหรือเปล่านะคะไม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันจริงๆหรือเปล่านะลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเล่าสู่กันฟังได้นะโอเคค่ะไปต่อนะความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะ Nine of Wands แล้วก็ Nine of Cups คุณรู้สึกได้ว่าแบบเขารู้สึกกับคุณยังไงคุณก็รู้สึกกับเขาอย่างนั้นนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบ อยากจะเดินเข้าหาเขารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่อ่ะ แล้วแบบคุณรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนเก่งฉลาดแหลมหลักแหลมนะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่เขาก็พร้อมที่จะไฟอ่ะแล้วเขามีเสน่ห์มากๆสำหรับตัวคุณนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่าเขาอาจจะดูเจ้าชู้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาแสดงออกค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนรอบตัวของเขาเยอะอ่ะ มันไม่แปลกหรอกค่ะเวลาเรามีคนรอบตัวเยอะๆนะคะคนอื่นเวลาที่เขาจะมองเข้ามาจะมองว่าเราเจ้าชู้มันก็เป็นเรื่องปกติถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะแล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ สามถ้วยนะคะถ้าเกิดว่า คุณนะได้แบบได้อยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ใกล้กันได้คุยกันนะคะการคุยกันของคุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปได้นะสำหรับคนที่ โสดแล้วก็ไม่มีใครนะคะโสดแบบไม่มีใครเลยไม่มีแฟนนะ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็คุณรู้สึกจะรู้สึกดีกับเขาคนเนี้ยมากๆนะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะแล้วจะมีใครคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีเป็นคนแบบไหนคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คนที่จะทำเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีเป็นคนแบบไหนคะที่เข้ามาแบบทำให้ใจคุณสั่น โอเคนะ The Star Reverse นะคะ แล้วก็ 3 ดาบ โอเค เป็นคนที่แบบไม่คาดหวังนะว่าแบบความรักอะจะเป็นความรักสามเศร้านะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรัก แล้วก็จริงใจกับความรักมากๆนะ คนที่จะทำให้คุณหวั่นไหวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจ กับความรัก อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ก็ได้นะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่แหละ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ confirm ดีกว่าว่าใช่คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือเปล่านะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือเปล่าคะ ขอไพ่ confirm ค่ะ Ten of Pentacles ใช่ค่ะ เขาคือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ คุณเป็นคนที่คุณกำลังคิดที่จะสานความสัมพันธ์ เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่แบบที่ perfect ในสายตาคุณ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าหาเขาอะ คนคนนี้จะเป็นคนแบบนั้นนะคะ เนาะเป็นคนในความคิดของคุณเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใครนะคะ โสดแบบไม่มีใครไม่มีคู่กรณีแล้วคุณนึกไม่ออกอะก็จะเป็นคนที่ลักษณะนี้นะ มีพร้อมทุกอย่างทั้งภายนอก เก่งฉลาด เรียบหรู ทุกอย่างเลยค่ะ คือมีครบ มีพร้อม บ้านรวยมากนะ คือคนนี้ลักษณะนี้เลยนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆ Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะ รู้สึกว่าคลิปนี้สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ แล้วสามารถทำให้เขาออกมาจากความทุกข์ได้ ก็สามารถแชร์ออกไปได้เลยนะคะ แนนยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ช่วยเหลือคนได้มากขึ้นเนาะสำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ ขอลาไปก่อน ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรใต้คลิปเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ